สบายดีป้าลุงอืมอยู่บ้านหลังสีเขียวลุงไงจักพัน
ไปพี่น้องสาวพัดนั่น
ซาวพันบ่นี่นะ เออ
บางรายหนึ่ง
ถือว่าหลายโอเคมันก็โตพอดีตำบักหุ่งลุงไง
แม่นสิเลิกตั้มห้องมัน
อ่าเพิ่นซื้อมื้อเช้านี่อ้าโต
เออ
คั่วกินก็โอ้ไผโทรมาคำแหล่โทรมาคั่วกินก็แซ่บเลยนะ
แม่นอันนี้สิขัวหายอาเทศอันนี้
เออ
ตั้มใส่บักห้องมัน
ตำพอดีเลยยายเลือกเลือกเอาตัวน้อยๆยายตำนะตัวใหญ่มันตำอันนั้นได้
แม่น ตัวใหญ่ตามบ่แซ่
บ่จักอันนั้นบ่ได้เออตัวน้อยๆบ่ลุงเอ้ยยายกำลังเฮ็ดกับข้าว
แม่เลยบอกกระปูคือกระเปะกระปูนี่เนาะ
ใส่กระปุกกับกระเปง
นี่กระปู
กระปุกอันนี้ใช่ยาย
นี่
แท็กโทรหาคำแหล่นะคำแหล่โทรมานี่
ลุงแหลมว่าจะลุงแซบอกว่าไม่มีนะ
มันมีรถ <laughs> มันมีรถขึ้นมา
แกะอยู่แล้วเนาะมันเนาะ
เออแกะแม่แกะเฮาตำมื้อน่ะยายข้าวเด้แม่มันคาว
ว่า
เออเฮาตำมื้อน่ะแม่เฒ่าตำสิกิน ข้าวแม่มันคาวได้
แต่ละถ้าอยากกันบิดเอาเนาะ
ตำใส่โลดตำข้าวกับ
บีก็เฮาก็บ่ต้องเฮาก็บ่ต้องตามละเอียดแค่ขูกขูกขูก
เออ
ตอนแรกก็คิดว่าถ้าอยากแล้วถ้ากระบิดเอาลงไปนะหันเขายำยำข้าว
แล้วแต่
เนาะ
เจ้าก็มีแต่เด็ด
นี่ให้เด็ดไปเลย
พอน้องมอดมักอยู่แล้วกินดิบรวบรวบ
เออ ถ้าอยากแล้วกระบิดเอาเนี่ยนี่นะ
เออ
พอน้องมดมากว่าเทือน
พอมอด <laughs>
เออแม่น้องมัดบอกบอกว่ากินเด้อ
นี่หมดเสีย
โอ้แสบน้อยแห่งโหดบ่ลุงเอ้ย
แต่มันกินไปโต
แบบว่า
จอกแกะรถแม่
ทีมงานกินดิบโลด
แกะรถ แกะแล้วก็หักครึ่งรถหักครึ่งหักครึ่งแกะหักครึ่งแกะหักครึ่งครึ่งน้อยๆน่ะเออกระดองมันก็น้ำมันมันหลายเด้ยายกระดองมันน่ะยายจะเบิ่งให้ผม
เออ
ป๊าดโตกระดองมัน
เอาไว้เอ็นครัวซะ
โอ้ยขัวเออ
ลองก็
จำแบบอันขวดแบบขวดน้ำมันมันนะแบบกระปูเด้อบ่ลุงเอ้ย
ไข่
ขวดน้ำมันมันออกแล้วเอาไปทอดใส่ไข่บ่หรือว่าเอาไปทอดน้ำมันเองก็ได้นะ
อืม กินกันแล้วก็แซ่บ
น้ำมันมันน่ะบ่อยากกล้ากินย้านเมาอะมันก็เมาอยู่บ่
ไข่ได้ไข่กับไข่
ทำไมมันกินได้ก็บ่ซื้อหรอกพี่นางกินเยอะเลยเนาะ
แม่นเออว่าพวกน้ำอยากก็เลยว่า
เยี่ยเยี่ยก็ซื้อเมื่อไหร่เฮาก็ซื้อตายหนาวจังทัง
เออแต่ก็ซื้อมา
โอ้ไข่มันหลายเลยยายเอ้ยเมื่อเราก็สิอั่นคั่วกินนั่นแหละแม่เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากดองบ่
แล้ว ดอง
ดองดองไว้ตำบักหุ่งแล้วว่ะ
ลาดองลาดองเป็นดองใส่น้ำปลาดองก็
หลาย ใส่น้ำต้มน้ำปลาบ่บ่ต้มหรือว่าแกะแล้วก็ดองแล้วบ่ดองเป็นโตนี่หว่าหรือว่าแกะ
มือโต๊ะ
แม่นล้างดีๆแล้วเอาน้ำปลาถอกใส่
น้ำปลาน้ำปลาที่บุรุษ
จักมื้อมันสิเป็นตากิน
สองหม้อ
สองมื้อ อืม มื้อนี้วันจันทร์ลุงเอ้ยแม่นบ่แม่วันจันทร์เนาะมื้อนี้เนาะ
จันทร์มานี่
อีกหกมื้อ ครับน้องเยี่ยม
วันจันทร์กับเบิดมือ งานดองบ่าวโอม
อาไปอยู่
ไป
อ๋อ
มือได้
หกคำ
หกค่ำถึงวันที่สิบห้ามื้อนี้สองค่ำ
นี่เพิ่น
มากินเฮือนบ่แวะ
นี่แต่เพิ่นเอิ้นได้
ใส่จานบ่ จานไป
อือฮึ อ่าตัวยายกำลังสิตำยายยายเสียงกับแป้งอันนั้นก็ เสียงหยัง
แกงกับแป้ง
<laughs> เสียงกับแป้ง ขัวกับแป้งบ่ลุงเอ้ย
เอาก็เท็ดอยู่
บ่ยายบ่อยากคันใดอยากแสบท้องเออนี่นี่
เผ็ดเผ็ด
กับแป้ง
เผ็ดเผ็ดจ้า
ที่ยายสิใส่บ่ลุงเอ้ย วันมื้อนี้ได้ตำหมักหุ่งซั่วกับแป้งตำหุ่งใส่กับแป้งบ่ลุงเอ้ยเหมือนตำหุ่งสู่กับแป้ง
ก็มักเผ็ด
ว่าง่ายก็ตำกับแป้งมื้อนี้
มักเผ็ดจะเต็มหาย
อืมบ่อยากวายยายอยากเจ็บท้อง
ตายแล้วจะพูดเขา
ป้าผงนัว
ใส่ผงนัวพอมันมื่น
อื้อหือ
ทำ
เขาบ่มักสากแห้งเขามักสากเงา
<laughs>
พอได้กินทอดที่สว่างบ่ได้สั่งยาว
มักช่วยของเงาเงานี่
อืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ครับถือธง
ความคือนะคือเขาสั่งสมตำนี่ ติดตำให้ลูกค้าอยู่ป่า
แม่เดี๋ยวแม่เฒ่ามึงจะมากินน้ำได้
ฮะ
แม่สลัด
เขาสั่งก็มาเลย
เอาไป
แม่หลักละ
แม่ละนะใครมาส่ง
เดี๋ยว
มันมาส่ง
ใส่เกลือๆลงไง
จะน้อยมา
อันลงคลองมักเล่น
บ่ายโมงเขาบอกว่า
อันนี้ก็ มักเล่นอยู่คลองยายสุกหุ่งอยู่
อ๋อ
นี่เออนี่มันก็จะปลูกเด้ ลงไปสุดก่อนน่ะลงไปบ้านนี่
บ่มี
บ่มีเฮ็ดแต่หมักเครือๆตัวเขาจะปลูกในคลองน่ะ
ถ้าน้องมอสเสืออามก็ได้เด้ค่ะ
ฮะ
เป็นลูกเคยเสี่ยว
เขาบ่เอาคอย
เอ้า
อีหลีล่ะเอ้ย
สวยเอง
เนาะ
เขาบ่เอาข่อย
บอกแม่มันรู้
อาดัมเผา อาดัมห่วงก็ดอ โอ้ยยาย
ให้ลูกเสี่ยวมัน
ห่วงนั่งเผาข่อย นั่งห่วงอีหลี
แล้วแนวฮะอาหาใหายของบรรยากาศ มา
อืม
บอกมีหยังนะอาอาอากับอัน กับเสียอันแม่มันสิบอกกันเอง
อืม
เออ อู้ยโหยอดไปได้เนาะ
อืม
อะไรไปเอายังเนี่ยนะ
จักปีอะนะ
โอ้ยรุ่นรุ่นเอื้อยเขาบ่ได้แม่เอ้ยนะ
โอ้ยสิเป็นยังลูกเอ้ย
ข่อยเป็นน้องสองปีสามปีผู้ยักษ์นะ
อย่าเล่าแหละ
ก็มึงแม่ก็ไม่เป็นน้องกันหลายเด้
เจ้าก็จะได้สำคัญ เนี่ย
อืมกลิ่นความหอมมาแล้วลุงเอ้ย แล้วก็ใส่ปลาแดก
แบบอันบ่ได้ปาดได้คือเทศกะ
เออแบบทุบเอา
แบบ นี้เลย
อืมใส่น้ำตาล
ตามสองซ้อน ผงนัว
เข้าวัดสองกล่อง
เขาพัดยัง
<laughs> ป้าตัวยายจะใส่แล้วเดี๋ยวยายเป็นนัวนะ
โดย อีก
ป้าตัว
เอาผัดกะเพราเหรอบ่จะพอ
เพิ่มอีกแล้ว ยายเพิ่มอีกแล้ว
โดย โดยโดย
เอ้าหลวงพ่อเขาเจ้ากินได้บ่ กินกินพี่ก็ได้บ่ <laughs> โอ้แสบมากเลยบ่แสบสบายดีบ่ลุงเนาะเดี๋ยว
สวัสดีป่าลุง
โอ้ย ใส่น้ำปลาร้าบ่ลุงน้ำปลาแดกอืม
จะไรจะไรเนาะ
สามบ่วงสี่บ่วงสี่จองไม่เป็นสี่จองสี่ช้อน
นะ
โดย
ใช่ยายบ่หงกัน
ได้ไหม
เอาแซ่บบ่ว่าจะถือ
ห่วง
อืม
โอเค
อืม
เราขาฉันตาบอก
เออ
ใส่ตำหุ่ง
ไอ้บ้า
อ่าใส่บักหุ่งบ่ลุงเอ้ย
จิงแก จิงแก จิงแก
รับรองเลียมือก็เห็ด
อืมเลียมือยายว่ะ
ความแซ่บ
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 แบ่งแสงเท
หลักๆเบิ่งเบิ่งแซ่บ
ไม่อยากก็เทใส่ได้
บอกแซ่บ
นี่บ่ลุงเอ้ย
ไหม
ใส่กับแป้งบัดนี้
เทใส่เลย
หักอันอิหยังมันออกว่าให้น้องคูณตะมื้อนั้นมันคาว ยายจะคือบ่ไข่มันออกบ่บ่มันบ่หยังดอกแซ่บพี่แซ่บเลย
แซ่บจะไข่มันหอม
แซ่บบ่
ไข่มัน
บ่แล้วเจ้าน่ะกินได้เบิดเจ้าน่ะ
ฮะ
บ่แล้วเจ้าน่ะกินได้เบิด
เบิดเรียกคนเดียวคนเดียวคนเดียวกันเดียวมึง
คือบ่
เออแต่แซ่บอยู่บ่ลุงเอ้ยเบิ่งสีสันนี่ตาสิเผ็ด
ใส่กล่อง
กำลังสิกินข้าวบ่ลุงเอ้ยอ่าตำบักหุ่ง
ไปนี่พี่น้อง
อ่ะขอขอ
เอาลงบ่เอาลงต้นบ่
โดยโดยโดย
ลงรถ
เอาสบายดีพี่น้องมาเด้อเอาปลาลูกกินข้าวเที่ยงแล้วกันเด้อ
<coughs> กินข้าวเที่ยงบ่ลุงเอ้ยตำ ตำกับแป้งมื้อนี้
แซ่บ
แซ่บบ่ไปไสเลย
ไปแล้วออกข้างมันแล้ว
ผลิตบ่
โดย
ผลิตนักเรียนนี่แหละ
โดย
เป็นเรื่องแล้วบ่
คนเริ่ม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 
เริ่ม อ๋อน้องวีเพิ่นมาดูเพิ่น เริ่มไปเล่นนำพวกนักเรียนแล้วบัดนี้
เรียกพอเรียกผาก
เพิ่นมาดู
ก็ผากแต่ว่ามัน
เออมาโลดมาโลดเฮานาทีเดียวเนาะ
พอไปเฮิงกันเริ่มคิดแล้ว
นาทีเดียว
มามาข้าวกระดามา
กินข้าว
แซ่บ
อีเมลได้จ้ะ
อืมโอ้
แม่พ่ออีกหน่อยฮะ
อืม
ยายที่เผามาจกหนูเด้อ
ดูดู อ๋อ
บ่เผ็ดบ่ยะ
มะเขือไปแซ่บปลอดสารพิษอีกมะเขือบ้านเฮาอืม
เบิ่งไปตัดสิเพชรเบิ่งนะ
บ่เผ็ดอ๋อ
อ่าไปกินบ่
อืมมามามา
เพียนหากระปุกหากระแป้งขวนว่าอยู่
เออ
โอ้โตกระเป็นขว
เออ